ขี่เรือบัดนี้พี่น้อง สิพาขี่เรือเที่ยวห้วยกระทิงเด้อพี่น้องเด้อ นั่งหม่องใดครับ หันหน้าไปทางใด
หันหน้าไปด้านโน้น
หันหน้าไปด้านโน้นครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล วันนี้พาพี่พาน้องเลาะห้วยกระทิง เลาะห้วยกระทิง <laughs> ชมห้วยกระทิงครับผม วันนี้เรามีน้องนะครับผม จากแพไพงามพาเที่ยวห้วยกระทิงครับ พุ้นนะ เปลี่ยนเป็นชมวิวดีกว่าพี่น้อง ชมวิวดีกว่าวันเนี้ย นั่งเรือชมวิวห้วยกระทิงพี่น้อง พุ้นนะ วิวงามเก่ง พุ้นนะ ลมพัดเย็นวอยๆ ลมวอยๆ พัดหอยแวะๆ <laughs> โอ้ย วันนี้ได้ขี่เรือ บ่แม่นได้ขี่เรือแต่อันทางแม่น้ำเจ้าพระยา ทางแม่น้ำปิง ยมวังยมน่านเด้อ จังหวัดเลยก็ได้ขี่เรือเด้อพี่น้อง พุ้นนะ งามเก่ง ดูแพเต็มห้วยกระทิงเลยครับผม พุ้นนะ มื้อนี้แพออกมาหลายหลายพุ้นนะ อันนี้มันเป็นอ่างน้ำม่านครับผม อ่างน้ำม่านบริเวณห้วยกระทิง เขาก็เลยเอิ้นว่าแพห้วยกระทิงแถวนี้นะ พุ้นนะ ป้ายเพิ่นสิอยู่แถวนั้น ถ่ายป้ายนะสิสวยงามก็ อันนี้ด้านนี้ เดี๋ยวยามนั้นจังสิส่องมาทางพี้ ให้ส่องไปทางพี้ก่อน ขาไปเราจะส่องด้านนี้ก่อนครับผม พุ้นนะ อุ้ย งามบ่พี่น้อง งามบ่ สะออนให้ สะออนเนาะ สะออนดินดอนตอนหญ้า สะออนภู สะออนผา สะออนแม่น้ำ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยงามเก่งเมืองเลยนะ มาเด้อ มาเที่ยวเมืองเลยเด้อพี่น้อง ออนซอนพี่น้อง ออนซอน ออนซอนดิน ออนซอนหญ้า ออนซอนภู ออนซอนผา ออนซอนนา ออนซอนไฮ่ <laughs> มีบริการนั่งเรือพร้อม หรือว่าผู้ใดสิให้เพิ่นลากแพออกมาก็ได้ เราจะอ้อมกลับครับผม ข้อยน่ะใส่เสื้อชูชีพอย่างดี เพื่อความปลอดภัยต้องใส่ชูชีพนะคะ อันนี้ขากลับพี่น้อง ขากลับ นี่นะ พุ้นนะ แพหลายบ่ อุ้ย แพหลายเก่ง งามเก่งพี่น้อง งามเก่ง โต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  แพหลายหลายหลายเจ้าเด้อ หลายเจ้า ว่าตั้งแต่พี่น้องสิเลือกแพเจ้าใดตามใจชอบ ใครชอบแพไหนก็ลงตามแพนั้น เพราะว่าริมถนน ขี่มานำถนนก็สิมีป้ายแพอันนั้นแพอันนี้เนาะ แต่ว่าที่บริการข้อยมื้อนี้แม่นแพไพงาม แพไพงาม ของลุงโอ ของลุงรัฐ ของป้ารัฐ ของพี่น้องป้องปายในจุ่มเพิ่นนี่ละพี่น้องนี่นะ แพไพงามนี่นะ ที่ใช้บริการมื้อนี้นะครับผม แต่ว่าห้วยกระทิงเฮาก็มีหลายแพเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตโฆษณาแพไพงามก่อน เพราะว่าเพิ่นบริการพาข้อยขี่เรือ <laughs> พุ้นนะ โอ้ย งามเก่งพี่น้อง งามเก่ง โอ้โถ โถ โถ สวยงามพระราม 8 สวยไม่มีที่ติ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวแพ มาเที่ยวแพห้วยกระทิงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ